เอาละครับคุณผู้ชม ผมมาเล่นต่อนะ ผมจะทำห้าคลิป คลิปเดียวก่อนนะ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะทำบ่อยกว่าเพื่อนหน่อยนะ เพราะว่า เราจะเปลี่ยนเกมไงล่ะ นะ มันจะได้เปลี่ยนเกมไวๆนะครับ ลงคลิปจนเบื่อแล้ว <laughs> ลงทำไมเยอะแยะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะ ขออภัยด้วย เอาจนกว่า เอาจนกว่าจะมีผู้ติดตาม กับมี <laughs> กับมียอดซับ มีคนดูครบ สี่พัน ชั่วโมง ซึ่งเป็นอะไรที่ยากมาก ช่องผมก็ถึงหนึ่งปีแล้วนะครับ หนึ่งปีแล้วนะช่องผม มัน มันจะถึงหนึ่งปีแล้ว ไม่ผ่านเกณฑ์ YouTube แล้วเว้ย อาจจะได้สร้างช่องใหม่ อาจจะได้ทำช่องใหม่อยู่นะครับ ทำใหม่ก็ <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงดี ต้องไปยื่นอุทธรณ์หรือเปล่าวะ ต้องไปยื่นอุทธรณ์ปะละ ขอเยืดเยื้อ ขอรอเวลาต่อหน่อย ขอสลอเวลาต่อหน่อย เฮ้ย เล่นยากกว่าเดิมไหม เป็นอะไรวะ ก็ว่าอยู่นิ้วก้อย นิ้วก้อยผม มันไปซูมหน้าจอน่ะ ไอ้เหี้ย นิ้วก้อยโคตรเหี้ยเลย ไอ้เวรเอ้ย ก็ว่าอยู่ มันเป็นอะไรอะ เน็ตปิงนี่ว่า เน็ตปิง เน็ตปิงกูก็ว่าอยู่ไอ้เหี้ย เน็ตปิงเหรอเนี่ย ก็ว่าอยู่มันเป็นอะไร เน็ตปิงแล้วกูออกจากบ้านไม่ได้ บ้านเหรอ เน็ตปิงก็ออกต้องออกจากบ้านได้สิ ทำไมจะออกจากบ้านไม่ได้ล่ะ เน็ตปิงไม่ให้กูออกจากบ้านอะ คืออะไรวะ ผมเปิดพาสปอร์ตนะครับ ขออภัยด้วยนะ ผมเปิดพาสปอร์ต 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 ไอเด็กเหี้ย ไปไหนหมดวะ ไอเด็กเหี้ย โผล่หัวมาหน่อยดิ อยากจะทำรอบๆล่อๆหน่อย มันมีคนหรือเปล่าวะเนี่ย คน มีใครเข้ามาเล่นกับกูไหมวะเนี่ย เปิดกล่องยืดอุทธรณ์ กระสุนแมกกาซีนเพิ่ม Wi-Fi ไม่เสถียรเหรอ หรือว่าใช่ไหม ยายผมแม่งดู YouTube แน่เลย ดู YouTube เหรอ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เอ้ย ไปไหนหมดวะ แปลกๆนะ อุ้ยนี่ไงไอ้เหี้ยอยู่นี่ไง ไปไหนไอ้เหี้ยไปไหน ไปไหนกูไม่ปล่อยให้มึงหนีหรอก อุ้ยเหี้ยหลังกูหน้ากู เออยิงดิ ยิง เอามันวิ่งไปไหนวะ วิ่งหนีกูทำไม เอาทำไมมาไม่มาสู้กันวะ ไอ้ไงไอ้อ้วนไอ้อ้วน มันวิ่งหนีทำไมวะ มาสู้กันดิวะ โอ้ย เอ้ยเน็ตปิงเน็ตปิง มึงอย่าฆ่ากูดิ กระสุนหมดใช่ป่ะ ไอชิบหาย กระสุนหมดก็ไปบอกกู ไอ้เหี้ยแปลงร่างแปลงร่าง กูแปลงร่างซูเปอร์ไซย่าแล้ว เตรียมตัว มึงเตรียมตัว มึงเตรียมตัวตาย ไอเด็กเหี้ย ไปไหนแล้ว เอ้ามันเข้าบ้านมันเข้าบ้าน เข้าบ้านเหรอ ไปไหนแล้ววะ ในตู้เหรอในตู้ไหม แน่ไม่มีไม่มี ไปไหนวะ มันไปไหนวะ ประตูอะไรอ่ะ เอ้าไม่ใช่ เปิดประตูดิ เปิดประตูก็ไม่ได้อะไรวะ เวลาหมด เอา อะไรวะ ตายเหรอ ตายเหรอวะ เหี้ยตาย ตายเลย จบเลยเหรอ เหี้ย ฉากแพ้ เติมเงินไม่เติมไม่เติมไม่เติมขออภัยนะครับ ตาเมื่อกี้นี่แม่ง เสียงไม่ใช่เสียงดิเน็ต เน็ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มาผมปิดพาสปอร์ตแล้ว ปิดพาสปอร์ตน่าจะโอเคกว่าเดิมนะครับ หรือเปล่า ก็ไม่รู้ อาจจะมีเสียงรบกวน นะครับ คลิปเกมมันจบเร็วๆนะ ต้องเล่นคลิปละสองด่านนะครับ ไม่นั้นมันจะสั้นเกินไป เกมแม่งจบโคตรเร็วเลยนะไอ้เหี้ย อะไรก็ไม่รู้อ่ะ ผมต้องทำอะไรวะ รู้สึกว่าผมต้องไปปกป้องปกป้องอะไรสักอย่างนี่แหละ ก่อนอื่นเราต้อง เกิดที่ใหม่เหรอ เอาอาวุธปืนก่อนอันดับแรก เอาอาวุธมาก่อน เหลืออะไรเหลืออะไร เหลืออะไรอีกวะ ก็ไม่น่าเหลือนะ โดดข้ามอันนี้ โดดข้ามไม่ได้เหรอ อ๋อ นี่ไง โดดได้อยู่ ตู้นี้มีอะไร กระสุนปืน ของธรรมดา อีกแล้ว ไปไหนหมดวะ เฮ้ยเหี้ยอะไร โอ้ย เต็มเต็ม เมื่อกี้นี่ใคร ทำไมไม่เก็บเรา เก็บแอปเปิลมา ไม่เก็บมาจะ รอดเหรอเนี่ย มันไปไหนแล้ววะ ไอหมอนั่นน่ะ หายหัวไปไหนละ กระสุนปืน เปิดกล้อง ไม่มีอะไร เราต้องไปไหนนะ ต้องไปทางไหนวะ ทางนี้หรือเปล่าวะ จ้าเอ จ้าเอ ไม่มีแท้ ไม่มีอะไร เอ้ย ติดหาอะไรวะ ติดหาอะไรเมื่อกี้ <laughs> ติดอะไรอ่ะ เปิดกล่อง thank you ไม่เอาไม่เอา เอาระเบิดบอมมาเลย รู้สึกว่าต้องมาทางนี้ ต้องมาทางนี้เหรอมั้ง เน็ตปิงปิงว่ะ เน็ตเป็นอะไรวะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วพอออกมาแล้ว ไปไหนคู่หู อย่าคิดว่าพี่ไม่เห็น โอ้ช่างมันแล้วกัน ไปไหนก็เรื่องของมันอะ เราต้องมาตรงนี้ก่อนใช่ไหมวะ ทำไมมันเดินยากจังวะ ไม่มีนี่หว่า เฮ้ยปืนปืน เอาปืนกลดีกว่า เอาปืนกลมาน่าจะอุ่นใจกว่า เฮ้ยเราต้องไป เราต้องรีบไปนี่หว่า ใช่แล้วใช่แล้ว เราต้องเดินไปทางนั้น เหมือนมันจะมีตัวอะไรมานะ ไอ้ไอ้หมอนั่นกำลังจะมา เราต้องรีบไป ไปก่อนนะครับ ท่านสมาชิก ชมรมคนชอบหมี วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย ต้องทำอะไรวะ ยิงเหรอ ก็ไม่ใช่นะ เฮ้ย ใครใครใคร เมื่อกี้นี่ใครวะ หายหัวไปไหนวะเร็วชิบหายเลย เดินแม่งอย่างไวอะไอสัตว์ ไม่รู้อ่ะกูเปิดกล่องก่อน เฮ้ย first aid เหรอ เอาเก็บมาเก็บมา เก็บมาไอ้เหี้ยอะไรวะ อ๋อ อะไรวะ reload reload จะมีอะไรมาไหม เหมือนมันจะมีอะไรมาวะ โอ้ยเหี้ยพองมา นี่ไงแตกครับพี่น้อง เจอของจริงไอ้น้องชาย สีม่วงดีกว่าวะ ไม่ก็ชนะอีกแล้ว อ้าว อ้าว กูแพ้นี่หว่า มัน มันคืออะไรวะ ฮะ มันคืออะไรวะ กูงงอ่ะ ไอ้เหี้ย ไอ้กูทำอะไรวะ เออ แต่ว่าผมก็ที่หนึ่งนะ เฮ้ย ผมก็ที่หนึ่งนะ ก็ มันก็ มันก็ไง แล้วมันยังไงอ่ะ <laughs> งงแดกเลยกู อันแรกเลย โอ้ อันที่สองล่ะ อุ้ยอ่ะ โอ้โห โอเคครับคุณผู้ชม part นี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะ ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ